น่าจะไหลเป็นคู่สุดท้ายนะครับในค่ำคืนนี้
1 ต่อ 54โอเคยังต่อ54
0-0สมรสบขสร้อยเอ็ด
เกมยังครับ
ไงป๊อกเดียวอ้าว
ตอนนี้เสมอแล้วครับ
เจอกับอ้นโคราชครับ
เสมอละเอียด
ตาเข้าให้
เอาไป800เลยป๋า800เลย
<laughs>
เอาถือหมดได้ไหม
0-0อ้นโคราชป๊อกไป
โลโล โล นักกีฬาพร้อม0-0
0-0อ้นโคราชป้าย
ป๋าผมถือเลยก็ได้มา
0-0
0-0ครับ
เอามาผมจะถือไว้ให้เลยก็ได้มา
โอ้ไม่ข้ามครับ
เตรียมส่ง
มาผมถือไว้เลยเอาไว้ผมเลยใช่ไหม เอาเมื่อกี้เอามาสิ
อ้นเสิร์ฟหัว
0-0
เลยนะนี่
สมรส
เอาก็ผมเอาเลย
เสิร์ฟ หลังเท้า
โคราชได้แต้ม
สกอร์อยู่ที่ 1-0นะครับอ้นโคราชได้แต้มครับ สมรสบขสร้อยเอ็ด
1-0
อ้นโคราชอ้นไม้กระดานมงไปสมรสบขส ว่าไงบขส อ้น สมรสบขส อ้นโคราชโอ้โห
เปลี่ยนส่ง
โอ้นะครับ นี่นะครับที่ว่าเขาบอกว่าเป็นเหลี่ยมสามล้อนะครับ
ข้างพุ่นเหรอข้างพุ่นข้างพุ่น
0-1
สมรสร้อยเอ็ดโอ้ย
ลูกออก
เอามาหาลอยกันเลย จำมาเลย
1-0
1-0ครับ อ้นโคราชเสิร์ฟไปเอ้า โอ้โห
ดี
2-0แล้วครับ
2-0
2-0อ้าว รถ อ้นสมรส อ้นโคราชสมรสบขสอ้นโคราชสมรสบขส อ้นโคราชสมรสร้อยเอ็ด อ้นโคราชสมรสบขส อ้นโคราชยาวอ้าวยอดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับเจออ้นโคราชครับลูกนี้
ลูกออก โคราชได้แต้ม
โอ้
3-0
3-0ครับ
เหม็นกับ
อ้นโคราชสมรสบขส
ลูกดีโคราชได้แต้ม
โอ้โหเรียบร้อยครับตรงนี้3-0แล้วครับ
ปลาโดมคนรักตะกร้อยังไม่ได้รักเลยงานนี้เขาเอาตะกร้อไปเสียบ
สวัสดี11ท่านชมครับ
นักกีฬาพร้อม 4-0
4-0ครับ อ้นโคราช
ลูกนี้
เอาละครับ
โคราชได้แต้ม
5-0อ้นโคราชสมรสบขส อ้นโคราชสมรสอ้น
ลูกออกเป็นทรง
โอ้ยออกครับลูกนี้ เอาละครับ
0-5
0-5ครับ
3 รอง 200
ตัดเข้ากลางเอา โอ้ยัง
ลูกออกเป็นทรง
เจ้าอ้นครับ ถือว่าลูกนี้นี่มงได้ดีครับลูกแรกครับ
3 รอง 200
5-0
5-0ครับ อ้นโคราชหยอดไปสมรสโอ้โห
ลูกดีเป็นทรง
เอาแล้วครับนี่แหละครับสมรสบขส101ครับ
0-5
0-5ครับ สมรสบขสอ้นโคราชสมรสบขส อ้นโคราช สมรสบขสอ้นโคราชสมรสบขส อ้นโคราช โอ้โหลูกนี้
ลูกออก
เอาแล้วครับ มาแล้วครับสมรสบขส101ครับ
1-5
1-5ครับ สมรสบขส อ้นโคราชสมรสบขส อ้นโคราช สมรสบขส
ลูกดีผมก็ได้แต้ม
มาแล้วครับ เอาแล้วครับบขส101ครับสมรสบขส101นะครับ <laughs> โอ้โห เอาละครับ
หลังพร้อม 2-5
2 เท่าครับสมรส101สมรสบขส อ้นโคราชสมรสบขส อ้นโคราช สมรสก็บอกยี่ห้ออยู่แล้วบขสสมรสเรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะครับโอ้โห
ลูกดีผมก็ได้แต้ม
โอ้โหนะครับ น่าจะปล่อยอ่อยๆไปนะครับ <laughs> นะครับโอ้โหนะครับเหลี่ยมยังไม่ออกนะครับสมรสบขสนะครับ รองเท้าไม่ใส่แกก็เตะได้นะครับ
นักกีฬาพร้อม
โอ้โห
3 5
3-5สมรสบขสหยอดมาอ้นโคราชเล่นเหลี่ยมแปลกๆก็สมรสนะครับ มีแปรร่างข้ามตูดก็มีนะครับอ้าว แปรร่างข้ามตูดก็ได้นะครับโอ้ยสมรสไม่ข้ามนะครับโอ้โหนะครับ
ลูกออก
แล้วแปรร่างข้ามตูดได้ครับ จริงๆ <laughs> เดี๋ยวแปลกๆต้องแกแล้วเดี๋ยวเข่ามั่งเดี๋ยวหัวมั่งนะครับสมรสบขส101ครับ
นักกีฬาพร้อม 5 3
5-3ครับ อ้นโคราชอ้นไม้กระดานสมรสบขส เรียบร้อยไหมอ้นไม้กระดาน สมรสบขสอ้นไม้กระดาน สมรสบขสโอ้ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
ลูกดีโอนโคราชได้แต้ม
โอ้โหนะครับ เอาเลยครับ เหลี่ยมแปลกๆครับ
นักกีฬาพร้อม 6 3
6-3อ้นไม้กระดานสมรสบขส อ้นไม้กระดานอ้าวเฮ้ย อ้าวเรียบร้อยเจ้าอ้นไม้กระดานครับลูกนี้เป็นแต้มแล้วครับ
ลูกดีโอนโคราชได้แต้ม
อ้าวแล้วครับ
พร้อม 7 3
7-3ครับ อ้นไม้กระดาน สมรสอ้าวบขสโอ้แป๊กแล้วครับลูกนี้พี่สมรสครับ
ลูกดี
พี่ชาพี่ยามีเงินสดไหม
ฮะ
มีตังค์สดไหม
ไม่มี
ไม่มีกี่บาท
กับถามพี่นัทดูหน่อย
นักกีฬาพร้อม 8 3
พี่รับ มีตังค์สด200ไหม
มี ไปสมรสอ้นสมรส ไอ้โหโห จ้าลูกนี้โอ้โห สันแบ็กนรกเลยนะครับโอ้โห
ลูก มาครับ
โอ้ บล็อกเดียวครับ โอ้นะครับ โอ้โห สันแบ็กหลังขอดเลยครับลูกนี้ โอ้ เอาเลยครับ
นักกีฬาพร้อม3-8
3-8สมรสบขสอ้นโคราชสมรสบขสอ้นไม้กระดาน สมรสบขส อ้นไม้กระดานหยอดสมรสบขสหยอดอ้นไม้กระดานแทงหลังมาเอาอ้นไม้กระดานยังได้สมรสบขสเอาลูกนี้ว่าไงสมรส อ้น สมรสบขสปล่อย โอ้โห
เปลี่ยนทรง
นึกว่าเป็นลูกออกครับ แต่ไม่ออกนะครับ โอ้โหลูกลงเยอะครับ แต่จะเล่นว่ากรรมการนี่บอกออกครับเมื่อกี้นะผายมือเลยครับ <laughs> นะครับที่ไหนได้เอาไม่ได้ครับ นะครับโอ้โหนะครับ โอ้นะครับ
098
เอาละครับ
พร้อม8-3
8-3อ้นไม้กระดาน สมรสบขสปล่อยออกลูกนี้ออกอีหลีครับโอ้โห
ตุกออก
ออกจริงๆครับ
3-8
3-8สมรสบขส สมรส อ้น สมรสไม้กระดานโอ้ยไม่ใช่โทษทีสมรสบขส โอ้ยโอ้ยคู่นี้ครับ
เปลี่ยนทรง
โอ้โหเหลี่ยมแปลกๆนี่ต้องเขาเลยครับ
ครับแป๊บนึง
มีบัญชีอื่นไหม
แป๊บนึง
เหนื่อยครับ แต่ล่างข้ามตูดนะครับ นี่นะครับ
นักกีฬาพร้อม
พี่สมรส
8-3
8-3อ้นไม้กระดานสมรสบขส อ้นไม้กระดานสมรสโอ้ยลูกนี้ โอ้โหสมรสบขสครับ โอ้โหโหดจริงๆครับลูกนี้ครับ
ยุทธหาร3-8
3-8สมรสบขส อ้นไม้กระดานสมรสบขสอ้นไม้กระดาน สมรสบขส อ้นไม้กระดาน สมรส อ้น สมรส อ้นโอ้โห
ลูกเปลี่ยนทรง
ลูกนี้นะครับคงไม่ทันแน่นอนครับ โอ้ ไม่ทันแล้วครับลูกนี้ครับ
โรงเรียนไทย เทศบาลเป็นเทศบาล นักกีฬาพร้อม8-3
8-3สมรสบขส โอ้ยสมรสก็ไม่ยอมอ้นไม้กระดานโอ้โห ไปแล้วครับ
คู่นี้เป็นแต้ม13นะครับผม
เอาแล้วครับ เหลี่ยมแปลกๆนี่กินกันง่ายครับเหลี่ยมแปลกๆ
นักกีฬาพร้อม 9-3
9-3ไม่ต้องยื้อนานครับไม่ใช่แปลล่างครับฟรีครับโอ้ย
โอ้ แต้ม1-0-1ขอเวลานอก
โอ้1-0-1ครับบอมรถบกสคเวลานอกเลยครับ โอ้โหนะครับ พี่สมรสเองก็ขอแล้วขออีกครับ
13
10-3ครับ อ้นไม้กระดาน สมรสบขส อ้นไม้กระดานเข่าแทงเลยเว้ย
ลูกออก
ออกครับลูกนี้ เอาเลยครับ
3-10
3-10สมรสบขสอ้นไม้กระดาน เอ้า
ลูกดี
โอ้โห
เป็นทรง
นะครับ เหลี่ยมแบบนี้กินง่ายครับไม่ต้องนานนะครับ ง่ายๆครับ
13
10-3ต้นไม้กระดาน โอ้
ลูกออกเป็นทรง3-10
3-10สมรสบขสหยอดมาเอ้าอ้นไม้กระดานสมรสบขสหยอดสมรสบขสโอ้โหลูกนี้เป็นแต้มนะครับ
เป็นทรง
เอาละครับ สมรสนี่ไม่ยอมแล้วครับ
มันจริงๆแล้วถ้าเป็นผู้อื่นในเทศเพิ่มนะอาจจะเสียไปหลายแต้มเสียเปล่าๆ
30
แต่ก็มันหัว
3-10
แต่มันก็ยังเอาเขาไปนั่น
สมรสอ้น สมรสบขส อ้นไม้กระดานสมรสบขส อ้นไม้กระดานแทงเขา สมรสบขสแปรมาแปรคืนสมรส อ้น สมรสหัวมาอ้นเข่าไปสมรสอ้าวโอ้โหเป่าเอาเลยครับเจ้าอ้นครับ
โอ้ย
โอ้ไม่ทันครับ <laughs>
โอ้
ครับห้ามเรียกอ้นเรียกว่าเบอร์หนึ่งโคราช
เบอร์หนึ่งโคราชโอเค
4
ครับผม
10
ครับ เบอร์หนึ่งโคราช โอ้ยนี่นะครับโอ้
เปลี่ยนทรง
ทีเด็ดจริงๆครับ อะไรครับ อ้นหลังเท้าโอ้โอเคโอเคนะครับ
ตอนนี้จะเรียนตัวอภินิหารอยู่10 4
10-4ครับ อ้นหลังเท้า โอ้ยปล่อยออกครับ
ออก
โอ้นะครับ เอาหลังเท้าก็หลังเท้าครับพี่เลี้ยงบอกหลังเท้าครับ
4 10
4-10สมรสบขส ตัดหน้าซ้ายอ้นหลังเท้า
ลูกออก
นะครับดูหลังเท้าคือเก่งหลังเท้านะครับ
10 4
10-4อ้นหลังเท้า ว่าไง อ้น สมรสอ้นโอ้โห
เปลี่ยนทรง4 10
4-10สมรสเอ้าอ้น สมรส โอ้ย
ถึงดี
ลงเยอะครับโอ้ถอดเสื้อเลยครับโอ้แล้วครับโอ้โหเอาจริงเลยครับโอ้โหแล้วครับเอาแล้วครับเจ้าอ้นโคราช โอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วครับ โอ้แขนขวาลายมังกรครับ
5 10
5-10 5-10โอ้ สมรส โอ้โหลูกนี้นะแค่มองครับเจ้าอ้นครับ
ดี
เอาแล้วครับ
6 10
6-10ผมรถมาแล้วเอา เอา เจ้าอ้นโอ้
ได้แต้ม
ลูกนี้โอ้นะครับ ตามมาแล้วครับ โอ้โห
10
สมรสร้อยเอ็ด อ้นไม้กระดานเอ้าโอ้ยลูกนี้ทำดีครับ โอ้ เอาแล้วครับเจ้าอ้นโคราชครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับคนนี้ครับ นี่ครับผ้าต้องมัดหัวครับ นะครับนักกีฬาต้องเป็นตัวอย่างครับ
17
10-7สมรสร้อยเอ็ด อ้นโอ้โหออกครับลูกนี้
ลูกออก 70
7-10ครับโอ้โห3แต้มครับไม่ห่างนะครับ ต้องบอกว่า มีโอกาสแล้วครับอ้าว เจ้าอ้น
สมรสได้แต้ม
โอ้จะเสียก็เสียง่ายๆเลยครับอ้นโคราช มาเลยครับ8-10แล้วครับ
80
สมรสร้อยเอ็ด บาเข้าให้โอ้ยออกนิดเดียวครับ
ลูกออก 18
10-8อ้นโคราชสมรสร้อยเอ็ด อ้นโคราช สมรส อ้นอ้าวแทงเขา สมรสร้อยเอ็ด อ้นโคราชโอ้โหออกครับลูกนี้
ลูกออก นักกีฬาพร้อม80
8-10สมรสร้อยเอ็ดหยอด อ้นโคราชสมรสโอ้โหไม่มีสิทธิ์รับแล้วครับลูกนี้
ได้แต้ม
เอาแล้วครับเสมอเสิร์ฟมาแล้วครับ9-10แล้วครับตอนนี้ครับ โอ้เจ้าอ้นต้องพักเหนื่อยเลยครับ ไม่ไหวจริงๆครับลูกนี้ครับ ก็บอกยี่ห้อนะครับสมรสบขสร้อยเอ็ดครับ
นักกีฬาพร้อม 90
9-10สมรสบขสอ้น โคราช สมรสบขสอ้นโคราชสมรสบขสอ้นโคราชหยอดโอ้โห นี
สมรส่ได้แต้ม
โอ้โหมาเลยครับสกอร์แต้มเท่านะครับ10-10นะครับ โอ้ สกอร์แต้มเท่าครับ10-10
10 เท่า ออก
โอ้ เจ้าอ้นครับ มาแล้วครับ โอ้
10-10
10 เท่าครับ สมรส โอ้ไม่ข้ามครับ
เป็นทรง
เอาละครับสกอร์อยู่ที่10-10ครับ เอาแล้วครับ สกอร์20-10ครับ
พร้อม10เท่ากัน
10 เท่าครับ สมรสร้อยเอ็ด อ้าวอ้นสมรสร้อยเอ็ด
สมรสได้แต้ม
อ้าว 11-10แล้วครับ เอาแล้วครับตามมาตั้งแต่แต้มอยู่ที่โอ้โหเป็นไปได้ไงครับสมรสร้อยเอ็ดครับ
นักกีฬาพร้อม11-10
11-10ครับ บอกยี่ห้อเลยครับสมรสบขสร้อยเอ็ด โอ้ยนี่ครับโอ้
สมรสได้แต้ม
โหนะครับ12-10แล้วครับขึ้นแท่นแล้วครับสมรสบขสครับ
นักกีฬาลูกเดียวเกม
ทำเพลงไม่นะครับ
12-10
12-10สมรสบขสร้อยเอ็ดจะเกมไม่เกม บักให้อ้นสมรส โอ้โห
ลูกออก
เนี่ยนะครับโอ้โหจะอ้น โอ้
นักกีฬาพร้อม10-12
10-12ไปแล้วสมรส อ้น สมรส อ้นโคราชอ้าว
ลูกออก
โอ้ยโยนครับ
กีฬาพร้อม12
2-10ครับ เกมไม่เกม อ้น สมรส อ้นแทงเขาสมรส อ้น
สมรสได้แต้ม
เกมครับ
เกม
โอ้โห สมรสร้อยเอ็ดชนะเจ้าอ้นโคราชนะครับเดี๋ยวบล็อกเดียวนะครับด้วยสกอร์ โอ้โห13-10แต้มครับ